สวัสดีครับแฟนๆ YouTube นะครับ วันนี้มาพบกับอีกรายการหนึ่ง ในการติดตั้งรถค่ายมิตซูบิชินะครับ เป็นรถไททันสี่ประตูนะครับคันนี้ใช้เครื่องยนต์ สี่ ดี ห้าหก นะครับ สี่ ดี ห้าหก เป็นบล็อกเดิมนะครับ โดยการพัฒนาในเรื่องของการจ่ายเชื้อเพลิงเป็นระบบใหม่ คือระบบ common rail นะครับ <coughs> คันนี้ติดระบบ เชื้อเพลิงร่วมนะครับ เป็นระบบ ที เอฟ ซี โฟร์ นะครับ ที เอฟ ซี โฟร์ ที่อัตราส่วนทาง Ngv-development เคลมไว้ที่ หนึ่งร้อย กิโลเมตรนะครับ กิน ดีเซล หนึ่ง ลิตรนะครับ กิน Ngv เก้า กิโลกรัมนะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วใน หนึ่งร้อย กิโลเมตร เราต้องใช้ดีเซลโดยประมาณ สิบ ลิตรนะครับ หลังจากติดตั้งไปจะใช้ดีเซลเพียง หนึ่ง ลิตร และใช้ Ngv เข้าแทนที่ เก้า กิโลกรัมนะครับ ในส่วนที่ประหยัดก็คือว่าในส่วน เก้า กิโลกรัมเราไปซื้อ แปดบาทห้าสิบ นะครับ ปกติแล้วเราถ้าเราซื้อ สามสิบ บาทคูณ สิบ เนี่ย มันก็จะเป็นเงิน สามร้อย บาทนะครับ แต่ถ้าซื้อดีเซลหนึ่งก็แค่ สามสิบ บาทนะครับ แล้วก็ Ngv เก้า กิโลกรัมก็ตกร้อยเศษนะครับ ก็ถือว่า เก้า กิโลกรัมก็ไม่ใช่ร้อยสิ เก้า กิโลกรัมก็ตกประมาณ แปดสิบ บาทนะครับ แปดสิบ บาทบวก สามสิบ ก็ตก หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ นับทางตรงเราจะวิ่งได้ที่ เอ่อ หนึ่งร้อย กิโลเมตรนะครับ หนึ่งร้อย กิโลเมตร กินอัตราส่วน เก้าต่อหนึ่ง นะครับ เรียกได้ว่าประหยัดกันเห็นๆเลยนะครับ แต่ว่าสำคัญที่ว่าเราจะต้องขับในเงื่อนไขของ Ngv-development กำหนดเท่านั้นนะครับ เช่นว่าไม่ลากเกียร์นะครับ ไม่ลากเกียร์ ไม่ลากรอบสูงนะครับ ไม่จี้ท้ายแล้วไม่จี้ท้ายรถคันหน้าแล้วเบรกแล้วส่งส่งการออกตัวใหม่นะครับ การเร่งคันเร่งจะต้องเร่งอย่างนุ่มนวลนะครับ อันนี้ไม่ได้หมายความว่าเราเราจะขับเร็วไม่ได้นะครับ เพียงแต่ว่าเราเปลี่ยนวินัยการขับ เช่นว่าเราต้องรับรู้ว่าระบบนี้นะครับ เรายืมคันเร่งของดีเซลมาจ่ายแก๊สนะครับ ฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องระมัดระวัง ที่จะไม่ให้ดีเซลจ่ายเยอะนะครับ เพราะว่าระบบ Ngv-tfc นี้เราอาศัยในช่วงที่ก๊าซยังจ่ายน้อยนะครับ เพื่อลักไก่ในการจ่ายเพื่อให้ Ngv เข้าแทนที่ในส่วนที่ยังเร่งไม่สูงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ด้วยวิธีการขับตรงนี้เนี่ยถ้าเรียนรู้แล้วก็จะได้ หนึ่งร้อย กิโลเมตร ต่อลิตรณทางตรงอย่างแน่นอนนะครับ <coughs> สมมุติว่าถ้ากรณีเราไม่ศึกษานะครับ ในเส้นทางตรงในเงื่อนไขเดียวกันนะครับ ท่านผู้ชมก็อาจจะขับได้เพียงอาจจะเจ็ดสิบหรือแปดสิบนะครับ แต่ถ้าขับตามกติกาก็จะได้ร้อย อย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็ รถคันนี้ เข้ามาติดตั้งตอน เก้าโมงเช้านะครับเราจะ ได้เริ่มทดสอบในช่วง ห้าโมงเย็นนะครับ ห้าโมงเย็นแล้วก็ออกใบซื้อวะใน ในช่วงห้าโมงเย็นเลยนะครับแล้วก็ เราจะส่งมอบรถประมาณหนึ่งทุ่มนะครับโดยรอบห้าโมงเย็นนี้ทีมงาน Ngv-development จะเป็นผู้ทดสอบนะครับ เพื่อจะลองผิดลองถูกก่อนที่ลูกค้าจะมารับรถนะครับหลังจากนั้นเราก็จะไปเก็บละเอียด ตามฟีลลิ่งของ ผู้ใช้ถนัดในการขับนะครับเราจะจูนทั้งทั้งเป็นการจูนทั้งจาก Ngv ไปตอบสนองเท้าลูกค้านะครับแล้วก็เท้าลูกค้าบางส่วนก็ต้องปรับเข้าหาระบบด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะรายงาน ในตอนต่อไปในช่วงที่เรา test นะครับทีมงานที่เรา test ตอนประมาณห้าโมงเย็นนะครับแล้วเราจะรายงานต่อเป็นตอนที่สองนะครับสำหรับ ในช่วงนี้เราก็พักไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนนะครับแล้วผมจะนำไปชมวิธีการ ติดตั้งแล้วเราจะจบการบรรยายเท่านี้นะครับ นี่นะครับจะเห็นได้ว่าการติดตั้งถังของ Ngv-development นะครับอันนี้เป็นการก้มถ่ายนะครับ ถ่ายย้อนจากล่างขึ้นสู่ที่สูงนะครับ เรียกว่ามิดชิดนะครับสำหรับ ปาเจโร่ในรุ่นนี้นะครับ ขอโทษนะครับไม่ใช่ปาเจโร่นะครับเป็นไททันนะครับ สองจุดห้า นะครับ ถ้าเรามองจากด้านบนถ้าขณะที่เราใส่กันชนแล้วจะไม่เห็นอะไรเลยนะครับ ขณะที่เรายืนถ่ายนี่จะอยู่ห่างจากรถประมาณสองเมตรนะครับระดับตานะครับ มุมกล้องอยู่ในระดับตานะครับนะครับผมจะค่อยๆถือกล้องลงสู่ด้านล่างนะครับ นะครับ ขณะนี้ก็อยู่ตำแหน่งเอวนะครับกล้องอยู่ตำแหน่งเอวนะครับ อันนี้ก็คือกล้องอยู่ในระดับห่างจากพื้นประมาณสี่สิบเซนนะครับ จะเห็นได้ว่าการติดตั้งของ Ngv-development นี่ เก็บงานได้อย่างมิดชิดนะครับติดตั้งแล้วไม่เห็นถังเป็นคอนเซปต์ของเราเลยนะครับ เป็นคอนเซปต์ของทาง Ngv-development ติดตั้งแล้ว ไม่เห็นอะไรเลยนะครับไม่เห็นใดๆทั้งสิ้นนะครับ เราเน้นนะครับ ติดตั้งแล้วต้องมิดชิด ส่วนในห้องโดยสารของเราจะให้เห็นเพียงสวิตช์เท่านั้นนะครับ
สิ่งเหล่านี้ทำให้คุณเครียดจนท้อแท้ แต่ก็อย่าเพิ่งรีบหัวเราะออกจากงานนะคะเพราะว่าคุณสามารถมองโลกให้เบิกบานได้ด้วยเคล็ดลับ
เป็นสวิตช์อันเดียวเท่านั้นนะครับไม่มีการ ให้เห็นใดๆทั้งสิ้นนะครับ
เก้า ข้อ
ครับก็สรุปแค่นี้นะครับสวัสดีครับ
ดังต่อไปนี้ค่ะ ข้อแรกค่ะ